สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะครับผมมีอ่าผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนน่าจะชอบไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ นั่นก็คือผมไปเจอแอป AirPay เขามีโปรโมชั่นดีๆ มาให้ทุกๆคนนะครับ ก็คือถ้าเราผูกบัญชีเข้ากับ Google แล้วก็ผูกบัญชีเข้ากับธนาคารเนี่ยเราจะได้เงิน ห้าสิบ บาทฟรีๆเลยนะครับ คือเราไม่เสียอะไรเลยนะทุกคนเราแค่อ่าผูกบัญชีเข้ากับ อ่า Google Pay นะครับ จาก AirPay เข้ากับ Google Pay เนี่ย
Okay.
มันก็จะได้เงิน ห้าสิบ บาทนะครับอ่าแล้วก็อ่าผูกบัญชีเข้ากับธนาคารด้วยนะครับสำหรับใครมีใครที่มีบัญชีธนาคาร หรือว่าจะเป็นของพ่อของแม่ก็ได้นะครับผมเพียงแค่ผูกบัญชีเฉยก็ได้มา ห้าสิบ บาทแล้วนะครับผมได้แบบฟรีๆเลยนะฮะแค่ผูกบัญชีอ่ะเอาดิมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีง่ายๆ ไม่ถึง สาม นาทีให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันนะฮะมันจะง่ายแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อเราโหลดแอป AirPay มาแล้วนะครับ แล้วกดเข้าแอปมันจะเป็นแบบนี้ให้ใส่เบอร์ของเรานะครับผม พอเราใส่เบอร์ปั๊บก็รอข้อความเข้ามานะฮะแล้วข้อความเข้ามามันก็จะทำให้เรายืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ผมขอทำแบบรีบๆเลยนะครับ ก็คือเขาให้ถ่ายบัตรประชาชนของเรา แล้วก็หน้าตาของเรากับบัตรประชาชนของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกดข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าทุกคนคงทำเป็นนะฮะปั๊บกดใส่รหัสไป อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับผมโอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยืนยันการตัวตนเสร็จเรียบร้อยต่อไปนะครับ เราจะไปผูกบัญชี AirPay เข้ากับ Google นะครับผมโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อเราผูกบัญชีเข้ากับ Google เสร็จเราก็มาที่ AirPay เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็รับเงิน สิบห้า บาทจากตรงผูกบัญชีเข้ากับ Google นะครับผมนี่เราก็ได้มา สิบห้า บาทใน Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปเราจะผูกบัญชีเข้ากับธนาคารนะครับ เราก็กดเลือกผูกบัญชีไปเลยนะครับ พอเราผูกบัญชีเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับเงินอีก สามสิบห้า บาทนะครับ นี่นะครับผมกดรับไปเลยนะครับนี่เป็นไงทุกคน ห้าสิบ บาทชิวๆนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครไม่มาผูกบัญชีโคตรจะพลาดเลยนะครับ ก็คือมันมันเป็นของฟรีที่ทุกคนที่ทุกๆคนทำได้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าทุกๆคนจะมาทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับโอเค และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่ผมแนะนำให้กับทุกๆคนแล้วนะครับผมแล้วก็คือโปรโมชั่นดีๆที่ทาง AirPay มอบให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาทำสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองด้วยนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ วันที่หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็หมายความว่าชุดสิทธิ์ขั้นสูงก็เข้ามาใหม่แล้วนะครับผมเอาละถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่า ฝนผม <laughs> ข้างนอกฝนตกนะครับโอเคเนาะ อ่าก็เดี๋ยวเรากดเข้ามาดูเลยนะครับนี่
เป็นผู้หญิงนะฮะก็มาในธีมชุดแนวอียิปต์ฟาโรห์อีกแล้วนะทุกคนเหมือนเหมือนเคยมีแล้วนะอียิปต์ฟาโรห์แต่ว่ารอบนั้นน่าจะเป็นหัวสุนัขปะ อันนี้น่าจะเป็นฟาโรห์เลยนะครับกับน่าจะคลีโอพัตรานะทุกคน ให้มีเอฟเฟกต์ปีกด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ปีกนี่เอามาเป็นกระเป๋าได้ปะ <laughs> กระเป๋านี้น่าจะน่าจะบังอ่ะเวลาเล่นนี่น่าจะบังอ่ะเวลาจะยิงใครอ่ะ โอเคก็ถือว่าคือผมชอบชุดผู้ชายนะผมชอบกางเกงเขานะครับผมเสื้อมาเอ้ยดิมบูแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเรื่อง
เดี๋ยวดิมพี่เอ่อขอทำคลิปก่อนสักสองสามนาที
อะไรนะ
เดี๋ยวทำคลิปซื้อชุดแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าแล้วทุกคนตอนนี้ผมมีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าซื้อจนอันสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะทุกคนเอ่อ นี่นะครับโอ้โหใช้ไป ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแถมผมใช้อ่า pre-order สิทธิ์ขั้นสูงด้วยเนาะก็เป็น หกพัน เลยนะ หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชรโอเคก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะเอาแค่พอผ่านภารกิจส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยไป ไปทำเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมให้แต้มสิทธิ์ขั้นสูงเราเยอะๆนะฮะโอเค
Okay.
มาครับทุกคนตอนนี้เรามากับเอ่อ เอ่อทีมนักแข่งโปรลีกกันทั้งนั้นเลยนะครับทั้งเอ่อ ซี จี จี Freedom
เฮ้ยยาห้าสิบบ้างแล้ว
พี ซี นะครับผมโอ้โหก็มาดิครับบอกเลยว่ายังไงก็แชมป์นะครับตานี้โอเคก็ดูกระเป๋านะทุกคนกับเอ่อเขาเรียกว่า Airboard เนาะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะผมว่าผมว่ากระเป๋าเท่นะทุกคนกระเป๋าเวลสามเท่อยู่
ไปไง
โอเคแต่ว่าผมว่าชุดชุดมันดูรกๆไปหน่อยนะมันมีมันมีพวกผ้าที่มันยืดออกมา คือผมชอบชุดที่มันเรียวๆแบบแบบไม่เทอะทะนะครับผม อ่า
ตอนแข่งแล้วพี่
ปั๊บ โอ้ยไม่มีคนลงเลย อือหือ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปวงฟ้านะครับทุกคนนะ
Okay.
ไปแล้วจ้าดิมบูบอกมีตัวนะครับทุกคน
ดูแล้วหวัดแล้วอ่ะ
ดิมบูเปิดไปแล้วหนึ่งคน <laughs> โอ้โหวงฟ้าน่าจะเดือนนะผมเห็นตอนโดดออกมาเขาโดดสองสองตี้เลยนะทุกคน
เอาเองเหรอ
โอ้โหแต่ประเด็นคือผมมีฟาร์มาร์ทไม่มีจับโอ้ยเป้าไม่ล็อกเอ้ย ติดนิดเดียวนะทุกคน
เลยแหละ โดน
เขาอยู่ตรงกองฟางนะครับทุกคนนะ เออเดี๋ยวเราจะทำการเข้าชาร์จเลยก็แล้วกันนะครับ
โคตรเบาเลย
เออเขายังไม่น่าจะเห็นผมนะเพราะว่าเขากำลังยิงกับเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งอยู่อ่าเห็น mark ด้วยเอารู้ตำแหน่งครับจังหวะนี้ผมบอกเลยอืมน็อกหนึ่งไปดิ ผมจำได้ว่าศพนี้มี Barrett นะฮะทุกคน
โอเคแตงโม
เดี๋ยวรอบนี้เราจะเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ Barrett นะครับมาดูกันว่าผมไม่ได้เล่นมาประมาณสองอาทิตย์แล้วผมจะยังช่ำอยู่หรือเปล่านะแล้วคือไม่ได้ฝึกไม่ได้อุ่นเครื่องอะไรเลยนะทุกคน ปั๊บเอาไปไอวอล โอเคก็หกสิบนัดเหลืออีกยี่สิบสองคนน่าจะไหวอยู่นะครับผมนะ อ้าวแล้วตรงป้อมมีตัวครับผม
ยิงสองเม็ดนะ
โดนเจ็ดสิบครับ
ล็อก ล็อกค้างให้เพื่อนไว้นะครับผมทำหน้าที่ของสไนเออน็อกหนึ่งครับน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ยอัดไปสามเม็ดไม่ร่วงนะ
ครับ
เอ้ยมีเพื่อน
สามปะ เอ้าเอ้าโอ้โหจบแล้วเพื่อนเรา
ไม่มีเพื่อน
โอ้ยมันชุบกันด้วยโอ้โหเดี๋ยวล็อกไว้นะครับเผื่อเขาจะมาซ้ำเนาะ
คือเพื่อน แล้ว
แล้วนี้จะมาซ้ำหรอไม่ให้ซ้ำเว้ยอืมมาดิ โอ้ไม่โผล่มาเลยนะครับ
ผมว่าสามเม็ดอะ
อ๋อเอาหัวก็ได้หัวโผล่หัวโผล่ก็มาดี ล้มเลยครับชาร์จเลยชาร์จเลย
แล้วครับ
อ้าว โอ้โหผมไม่ได้คิวทุกคนเขาชุบกันพอดีนะโอ้เสียดายเลย จบละจบละ โอ้สงสัยผมต้องขับรถหาแล้วแหละคือสิบแปดคนตั้งแต่อ่าบิมาสกิจนผมวนพลิกได้รอบหนึ่งก็ยังไม่เจอคนเลยนะครับโอ้โหโคตรเซ็งเลย อ้าวแล้วเจอคนข้างหน้าแล้วนะครับผมเขาวิ่งเข้าไปในกำแพงละ เดี๋ยวเราลงไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีปืนชาร์จนะทุกคนเราควรจะรอเพื่อนก่อนดีกว่านะไม่ก็หาจุดเล่นดีๆก่อนแล้วก็แล้วกันนะโอเคเห็นเอ้ยสองคนเลยว่ะเอาตีกระทะมามาเม็ดนึงเรียบร้อยน็อกเอ้าหูข้างหน้ามี
ศัตรูมัน
เอาดีเอาดีมาดีมาดีเอ้ยเพื่อนสวยเรียบร้อยหมดนะครับผม โอ้โหก็มาดิสองคนก็เอาอยู่นะครับ เอาแล้วตรงดีมบูมีนะครับผมดีมจ๋าพี่มาแล้วจ้า เอ่อรู้สึกว่าจะเป็นตรงระยะไกลเฮ้ยข้างตัวไกลมีตัวไกลมีเอาตัวไกลก่อนอ่ะเราเป็น sniper เราต้องเอาตัวไกลเอ้ยน็อกหนึ่งก็มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันซ้ำตายยากจังวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ยอืมก็มาดิครับ เรียบร้อยครับผมสี่ kill นะครับระยะใกล้ระยะไกลก็ได้หมดนะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของ Cake XI นะครับผม <laughs> โอ้ยสี่ kill ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนนะ แล้วเพื่อนเรายิงอะไรอ่ะเอ่อน่าจะอยู่ตรงไหนอะ อ๋อตรงไหนวอลนะครับทุกคน อืมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาดีครับรู้จักเป้าพล sniper พล sniper เจาะ ice wall เจาะ ice wall อืมซ้ำไปดีเรียบร้อย ห้า kill กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะ อืมเอาละเหลืออีกแค่ห้าคนสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้เอ้าโอ้โหเก็บหมดตี้ไปแล้วนะครับสำหรับ
ทำไมมันไม่ชนง่าย
ทางฟรีดอมแล้วก็ ซี จี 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 นะครับผม โอ้โหเอาเรื่องนะฮะเหลืออีกแค่สามคนเท่านั้นนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้ ผมจะได้ kill ห้า kill หรือว่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับทุกคนนะ
ครับผม
เอ่อตรง airdrop ตรงป้อมมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
งั้นก็นอน
ผมว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งเฮ้ยโอ้โหอุ้ยดีนะมันไม่ยิงผมอะ เฮ้ยเพื่อนขับรถมาด่วนเลย
โลออกไปนอนนอกเมืองอ่ะ
ตรงเสาไฟฟ้า
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ท้อเลยอ่ะ
อืมน่าจะยิงละ เอาไม่ยิงอ่ะยิงแล้วครับผม
ต้องถามว่าโลไอ้ที่ผม
โอเคน่าจะน็อกน็อกเรียบร้อยนะครับ
เออ
เอ่อเพื่อนเขาเอ้ยเอ้ยตรงสะพานเอาทำไมตัวนั้นน็อกอ่ะเอาไปดิหัวแตกอ๋อเขาน็อกวงนะโหรู้งี้ซ้ำตัวล้มก่อนดีกว่านะไม่งั้นนี่น่าจะได้เจ็ดเจ็ดคิวนะทุกคน โอ้โหเอาเรื่องนะครับสำหรับ sniper ของเรานะครับ มา ก็มาดู kill รวมทั้งทีมกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคน ปั๊บ ตี สี่พันหนึ่งร้อยอ่าได้สิบแปด kill นะครับก็เอาเรื่องอยู่นะ damage ผมก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน นี่ถ้าไม่สุดโดนลาดโดนบนป้อมแล้วก็ถ้ายิงตรงสะพานนี่น่าจะเกือบสิบ kill เลยนะทุกคนนะโอเคครับผมก็เป็นว่า สำหรับวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ